ลำแทนแทนลำลำแทมแทมลำแทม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 ลำแทมแทมลำลำแทมแทม
ได้เชียร์คือเราไม่เข้ามาปลาฉลามมา
ไม่มี
มี
อะไรนะ
มี
ไหนปลาฉลาม
โอ้ย
มัน
ใต้เรือ
มันไม่มี
เล่นคุณเล่นคุณเล่น
โอ้ ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นทะเลนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นทะเลกันนะคะไป ไป ไปทะเลนั่นนะคะไป รัวนะคะไป โอ้โหนะคะทะเลนะคะไป ไป นี่นะครับน้ำ แล้วเดี๋ยวเราจะ เล่นทะเลนะครับ อันนี้นะครับน้องซามินนะครับหรือเรียกว่าพี่มินก็ได้ครับพี่ซามินหรือเรียกว่าพี่มินก็ได้ครับพี่มินพี่มินโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นทะเลนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะสนุกมากเลยครับ ซามินไปเล่นเรือนู่น ไปเอ้ยมินมิน เฮ้ย พ่อแม่มาแล้ว หนุน ป้าพ่อ พ่อแม่มาเล่นแล้ว พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่สุดเท่าไหร่
อะไรหรอ
พ่อแม่สุดเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่
เมื่อวานเขาบอกว่าร้อยเจ็ดสิบสาม
ใคร
พ่อเมื่อวานบอกเลือเลือ
เจ็ดสิบสี่
อันนี้ลดเท่าไหร่แล้วอะ พ่อแม่ถ้าขึ้นมาเดี๋ยว
แค่นี้ก็พอ
เดี๋ยวพ่อจะทำการอันนี้นะ พ่อจะทำการไม่ให้โดนคลื่นใหญ่ นะคะ เป็น
แก๊ปมาแล้วแก๊ป
พี่แกเป็นสภาพมั้ย
ไม่เปลี่ยน แก๊ปนั่งเล่นเฉย ไม่จับขามันมันลอยได้เหรอ หืมไม่จับมันลอยไหม
รอ
ปล่อยแล้วนะ
อย่าเพิ่งไป นี่มาไกลมากเลย
หาแต่ม้าหาแต่ม้านั่นแหละม้าลูกหมาว่ะ
โน่น โอ้ย
เหนื่อยขา
ก็
พอยัง
นั่นนั่น
แมลงมาดมทั่วท้องป่า เป็น ดอกไม้ ฉันจะชมจะเธอจะเป็นเรือไทย อาจจะชินพอลูก
ไป
ไปดูน้องน้องกระโดดน้ำ
ตรงไหนอ่ะ
อืม
นายทามิน นายทามินเหรอ
นี่ไง
กระโดดน้ำ โอ้โห จีจี้ขอตัวไปกระโดดน้ำก่อนครับกระโดดน้ำตรงนั้นครับลึกๆหน่อย มันจะได้นี่นี่ซามินกระโดดน้ำอยู่เหรอ กระโดดน้ำ โห โอเคต้องต้อง โอ้ย
ดาวท้องลงดอกหางลง
ว่าว่า สาม สอง หนึ่ง
เร็ว
เร็วสาม แล้วพ่อไม่กระโดดเหรอ
ห้องไม่กระโดด เอาตั้งยัง
เอาตั้งแล้วไปใกล้ๆหน่อย
อ่ะ อ่ะไป เดี๋ยวรอรอกระโดดพร้อมกัน
ลุงบ้าน โอ้โห
ระวังโดนเรือลูก อ่า เดี๋ยวให้เรือเข้าไปก่อนเราแบกลงเรืออยู่ มาตรงนี้มาตรงนี้ให้เขาลงเรือ
เขาจะ
เดี๋ยวเรือเข้าไปก่อนลูก
แต่ พ่อจะกระโดดไหม
เจ็บไหม
โอเคมาถ่ายไปเลย
จะขึ้นไหวไหมล่ะตรงนี้เนี่ย หนูตัวนักหนักเอาโทรศัพท์วางไว้ก่อนได้ไหมมันจะหล่นไหม
มาเดี๋ยวหนูถ่ายเองไม่เป็นไรให้พ่อถ่าย
มันหนักไปชินหนักมากเลยจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
สามสาม
เออโทรศัพท์วางไว้ก่อนสิ อ่ะหนึ่ง สอง ขึ้นไหวไหมขึ้นได้
ไหว เก่งมาก
มา
มาพ่อถ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเอารอน้องกระโดดพร้อมกันเตชิน รอน้องกระโดดพร้อมกัน อืม มาโทรศัพท์มา
เชียร์นะหนูอยากถ่ายบ้างอ่ะ
เดี๋ยวพ่อถ่ายให้จะพร้อมกันนะถ่ายใส่แว่นใส่แว่นให้ดีๆ เดี๋ยวนะใส่แว่นก่อน อ่านับเข้าดูพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โอเคไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ พ่อไปไหนเนี่ย
ไปกลับมันลึก แม่มาแล้วเนี่ย
อุ้มหน่อย
แม่มาแล้วเนี่ย
แต่แม่ไม่ได้มาเล่นนี่
นี่ไงแม่อยู่ข้างหลัง ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสอง
นะครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดท่าสไปเดอร์แมนครับจะไปแล้วเราจะกระโดดท่าแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเตชินให้แม่ถ่ายเตชินหลบให้แม่ถ่าย
แบบนึงนะครับแล้วเราจะทำแบบนี้เฮ้ยทำทำไมฮะ โอเคสำหรับแค่นี้นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย